วันนี้เราเลือก SC มาเป็นหุ้นเด่นนะคะ เราคาดว่ากำไรในไตรมาสสองเนี่ยจะดูเด่นกว่ากลุ่มด้วยนะคะ โตได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เลยนะคะ คาดไว้ว่าโต สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็โต สิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ก็ถือว่าอยู่ระดับที่ดีแล้วก็โดดเด่นกว่ากลุ่มที่ ส่วนใหญ่เนี่ยจะลดลง Year on Year บ้าง ลดลง Q on Q บ้างนะคะ หลักๆก็มาจาก backlog การรับรู้ backlog แนวราบที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ตัวคอนโดเนี่ยก็ฟื้นตัวได้ดีนะคะ แนวราบเนี่ยก็ยอดขายทำได้ดีมากนะคะ ก็คือทำ New High รายไตรมาสเลยนะคะ อันนี้ก็ส่งผลต่อยอดโอนให้ดูโดดเด่นด้วยนะคะ ในครึ่งปีหลังเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่องนะคะ มองว่าไตรมาสสาม ไตรมาสสี่เนี่ยจะเร่งตัวขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เลยนะคะ แล้วก็ดีกว่าภาพรวมเนี่ยดูดีกว่าครึ่งปีแรกนะคะ เพราะว่าการรับรู้ backlog แนวราบเนี่ยก็ยังสูงต่อเนื่องนะคะ การเปิดโครงการใหม่ๆในครึ่งปีหลังเนี่ยจะดูเยอะมากนะคะ ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทสำหรับบ้านแนวราบนะคะ เทียบกับครึ่งปีแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทสำหรับการเปิดโครงการใหม่เองนะคะ อันนี้ก็จะส่งผลต่อยอดโมเมนตัมของยอด Presale นะคะ แล้วก็ยอดโอนเนี่ยไต่ระดับขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะ ในขณะที่ไฮไลท์เนี่ยอยู่ในไตรมาสสี่นะคะ ไตรมาสสี่เนี่ยเดี๋ยวจะมีการโอนคอนโดใหม่สามแห่งนะคะ อันนี้ก็มี backlog รอรับรู้ประมาณเกือบๆ ห้าพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็ทำยอดขายต่อโครงการเนี่ยทำได้ดีด้วยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็ทำให้ตัวกำไรเนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดเนี่ยในไตรมาสสี่นะคะ ตัวประมาณการเราก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะคะ กำไรเนี่ย เติบโตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ก็ถือว่าทำ New High ต่อเนื่องจากปีที่แล้วเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็ พี อี ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระดับที่ต่ำนะคะ ประมาณ ห้าจุดเจ็ด เท่านะคะ ถือว่าต่ำกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยมีทั้งล็อกดาวน์เอง แล้วก็ปิดแคมป์คนงานก่อสร้างเองด้วย ปีที่แล้วเนี่ยเทรดอยู่บน พี อี ประมาณ หกจุดสี่ เท่านะคะ ตอนนี้ก็ยังต่ำกว่า แล้วก็ต่ำกว่าเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆเนี่ยเทรดอยู่บน พี อี ประมาณเกือบๆ เก้า เท่านะคะ Dividend Yield เนี่ยก็สูงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ จ่ายปีละครั้ง ในด้านตัวความเสี่ยงต่างๆเนี่ย ราคาวัสดุก่อสร้างของเขาเนี่ย เขาจับกลุ่มตลาดระดับบน ทำให้มีความสามารถในการปรับขึ้นราคาขายได้นะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยขาขึ้นหรือเงินเฟ้อต่างๆเนี่ย มองว่ากระทบจำกัดกว่ารายอื่นๆนะคะ ตัวดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย เขาก็มีการบริหารพอร์ตเงินกู้หรือว่าหุ้นกู้ได้ดีนะคะ แล้วก็ ตัวลูกค้าหลักของเขาเนี่ยเป็นบ้านระดับบนนะคะ ระดับบนคือมากกว่า สิบ ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยมีประมาณเกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะคะ แล้วก็จ่ายสดเนี่ยเป็นลูกค้าจ่ายสดเนี่ยประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ทำให้ตัว เงินเฟ้อต่างๆเนี่ยกระทบต่อกลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลักของเขาเนี่ยจำกัดนะคะ ด้านผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มีการพัฒนาโครงการแบบเป็นสินค้าใหม่ๆ หน้าตาใหม่ๆอย่างต่อเนื่องตอบรับทำให้ผลตอบรับต่อโครงการเนี่ยดีต่อเนื่องนะคะ ก็ทางพื้นฐานยังดีนะคะ แล้วก็ valuation น่าสนใจค่ะ ก็เลยเลือก SC เป็นหุ้นเด่นนะคะ แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สี่บาทหกสิบ ค่ะ